สวัสดีค่ะ พบกับรายการปันรู้สู่อาชีพชุมชนกับวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนบ้านยางแดง ตำบลมะกรูด อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ ที่นี่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะทำการเกษตรนะคะ ก็มีการทำสวนยางพารา การทำสวนปาล์ม แล้วก็การทำนาข้าวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีศาสตร์เดือนสิบ ซึ่งเป็นประเพณีงานบุญที่สำคัญของคนภาคใต้นะคะ ซึ่งประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบเนี่ยจะเป็นประเพณีที่จะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งญาติพี่น้องต่างๆด้วยนะคะ ในส่วนของประเพณีศาสตร์เดือนสิบเราจะมีการจัดกิจกรรมกันสองครั้งนะคะ ก็คือ วันรับเปรตนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ แล้วก็วันส่งเปรตนะคะ จะส่งตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะ ซึ่งใน งานบุญทั้งในงานบุญศาสตร์เดือนสิบนี้นะคะ เราจะมีในส่วนของการนำปิ่นโตไปวัดนะคะ เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ แล้วก็มีการนำขนม โบราณหลากหลายชนิดนะคะ ไปตั้งบนร้านเปรต ซึ่งการตั้งร้านเปรตเนี่ย เราจะตั้งทั้งในส่วนที่อยู่หน้าวัด แล้วก็ส่วนที่อยู่ในวัดนะคะ และนี่ก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราเดินทางมาที่นี่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาป้าจีบกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ป้าชีพก็ทำทำขนมขายค่ะ มีขนมเจ้าหู มีนมบกอ มีขนม เอ่อจูจุน แล้วก็มีนุ่มนุ่มเทียน มีข้าวต้มสามมุมค่ะ ขนมเดือนสิบนะคะ เขาทำช่วงเดือนเดือนกันยาค่ะ เดือนกันยากับแรมนึ่งคำแรมนึ่งคำกับ แรมที่มาคำค่ะสองครั้งค่ะ ขนมไปทำไหว้ผ่านี่ ไอ้นี่เขาจะทำไซไซร้านเลยกับไหว้ผ่าเหมือนกันเอาไปเอาเอาไปไซบนร้าน แต่ต้องใช้หลายอย่างนะคะเดือนสิบนะ ก็มีผลไม้เดือนสิบนะมีผลไม้มีนุ่มก็มีนุ่มเทียนนุ่มเทียนใช้ชายก็มี เออมันมีหลายอย่างหรอกนุ่มล่าถึงงานุ่มบา นุ่มข้าวพองค่ะ ขนมบัวกอก็มีเอ่อแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีกะทิ ผสมกะทิหนวดกับกะทิค่ะแล้วเกลือนิดเกลือหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาค่ะ แป้งท้องถ้วยส่วนเนื้อนะท้องถ้วยค่ะเกลือกะทิกะทิเราเราเราไม่ต้องจำกัดก็ได้เราเราใส่สัก นิดนึงผสมน้ำก็ได้ ผสมน้ำไปครึ่งนึงกะทิครึ่งนึง ก็ประมาณถ้วยเนื้อค่ะถ้วยเนื้อประมาณถ้วยเนื้อ นวดนวดแป้งนวดแป้งมักไว้ ประมาณสามชั่วโมง ถึงใช้ไอ้ไอ้นั่นกันนะใช้มะพร้าวถังกากด้วยค่ะบัวก็อะนะ ขนมบัวก็ค่ะใช้มะพร้าวถังกากลงไปด้วยค่ะไปนวดร่วมกับแป้งค่ะ แล้วถึงเราเอามาปั้นเป็นก้อนๆ เป็นก้อนก้อนแค่แค่หัวแม่มือนะคะ ปั้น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 ใส่ถาดอะไรก็ได้เลยถึงเอาไปทอด ทอดให้มันกรอบเลยค่ะ เราเราตักขึ้นมาผักไว้เลยค่ะ เราเคี่ยวน้ำตาลทั้งห้าเคี่ยวเอาน้ำตาลมาคลุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ จุดจุดนั้นต้องต้องใช้แป้งอย่างละครึ่งถ้าเราทำหนึ่งกิโลก็แป้งข้าวข้าวเจ้าหนึ่งโลแป้งกะเนกประสงค์หนึ่งกิโล ถึงน้ำตาลแปดขีด ใช้น้ำตาลสองอย่างมีน้ำตาลแว่นใช้ไปผสมกันแล้วให้ได้แปดขีดอะค่ะ สองอย่างแต่ว่าใช้น้ำตาลแว่นหน่อยนะคะน้ำตาลทรายต้องต้องมากกว่าค่ะน้ำตาลแว่นค่ะเราใช้จากท้องแว่นก็ได้ ถึงกัน นวดกับน้ำเนี่ยค่ะนวดแล้วมากมากไวประมาณห้าชั่วโมงค่ะ น้ำมันหน่อยมาก ประมาณถ้วยเนื้อค่ะ ถ้วยตวงอะค่ะไฟปานกลางค่ะ